สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่จะการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอห์นประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม พระธรรมโรมบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบสี่ ถึง สามสิบสาม อาจารย์เปาโลได้พูดย้ำชัดถึงภารกิจที่พระเจ้าประทานให้กับท่านที่ให้ปรารถนาให้อาจารย์เปาโลทำให้สำเร็จ คือออกไปประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้า บอกท่านบอกอย่างชัดเจนว่าเพื่อเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ไปยังคนต่างชาติ และทำหน้าที่ปุโรหิตฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเจ้าไม่ใช่ว่าเพราะว่าพระเจ้าติดหนี้เขาแต่เปาโลบอกอย่างชัดเจนเลยว่าข้าพเจ้าไม่มีสิทธิอ้างใดๆนอกจากสิ่งที่พระคริสต์ได้ทรงทำโดยทรงใช้ข้าพเจ้าทางคำสอนและการกระทำเพื่อไปให้คนต่างชาติได้เชื่อฟัง ปรารถนาจะประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้ครบถ้วนแน่นอนท่านตั้งเป้าว่าจะไปประกาศในที่ซึ่งไม่มีใครออกพระนามของพระคริสต์มาก่อนและขอบคุณพระเจ้าและนั่นทำให้คนทั้งยุโรปได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์เจ้าพื้นฐานแห่งการประกาศขอให้มีในชีวิตของเราจงออกไปประกาศทำพระมหาบัญชาของพระองค์ให้สำเร็จนั่นคือ หนึ่งนาที สวัสดีครับ